เคค่ะ เริ่มได้เลยค่ะ ทางนี้
ต้องต้อง
อุ้ยได้อะไรอ่ะ
แม่แกะเลย
แกะเลย
เหล้าเชื่อดิมาซื้อเหล้าให้แม่
อืมไม่กินเหล้า ก็ค่อยแกะนะ
ก็มาเชียร์เขาสวย
คนตอนนี้
อันนี้ให้ถ่ายยาวใช่ไหม
ถ่ายไปเรื่อยเดี๋ยวค่อยไปตัดเอา
แกะยาก
แกะยากเพราะว่ามันแน่นหนาเหลือเกิน มันเป็นอะไรเนาะไมโครโฟนเหรอ
ไมโครโฟนไว้ขายของ เดี๋ยวเขาไปแล้วพรุ่งนี้ที่ย้อนที่สี่
ปีที่แล้วได้อะไรหม้อ
ทีนี้ก็น่าจะไล่ตะหลิวอ่ะ
ฉีกเลย
ทิ้งเลยเหรอ
เออ
ดูหน้าดิหน้าหน้า
โคมไฟ
เอาไปทำ อ่ะ แกะ แกะอีก
เหมือนอะไร
แม่อะไรอ่ะ
ไหนดูดิได้อะไรได้โคมไฟเหรอ
ลมเหรอ
ได้โคมไฟ
โอ้โห ที่รีดผ้า
ไม่อยากได้เหรอ ไม่อยากได้ที่รีดผ้าเหรอ
ไม่อยากได้หรอกไง
รีดผ้าก็ทำงาน อ๋อ มันเป็นแบบโอ้แต่มีพิเศษด้วย
เออ
มีพิเศษ
ผมไฟเอาอยู่วะ
โคมไฟอยากได้ไหม
คงไฟไม่เอาแล้ว ดูอีกมีอีกปะ
ผมไฟ
เอาโคมไฟมาทำอะไรวะ
ส่องแสงสว่างไง
จะได้เห็นชัด
คงไฟไม่เอาแล้ว อ่ะ แกะแกะอันนี้แกะอันนี้
ไม่สนใจแล้ว
โอ้ได้อะไรอ่ะ
แม่อะไรแม่โชว์กล้องดิ
แหวนเพชรซะด้วย
นี
นี่ไหนดูดิ
่
ไหนดูดิ โอ้ไหนลองใส่ดิ ลองใส่
ๆไหวไหม
ลองใส่ ลองใส่ก่อน ใส่ได้ไหมอ่ะ
นิ้วแม่อ้วน
ใส่ไม่ได้แน่เลยอ่ะ อดแล้วล่ะ
ได้ดินี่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 พอดีเป๊ะ
ไหนดูดิสวดโชว์ดิ โอ้ย วิบวับ วิบวับ
เลิศ.